สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเรามาดูกันว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปติดต่อ Dr. Thames Tarot Card นะครับเรามาดูว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ชาววันอังคารจะเฮงจะปังจะมีโชคลาภหรืออะไรยังไง ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันอังคารสัปดาห์เนี่ย เหมือนมีเรื่องห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงนะครับเหมือนคนที่ยืมเงินไปแล้วยังไม่ได้คืนนะครับผมคิดไม่ตกบางปัญหาที่คุณเจอไม่ต้องไปแก้เพราะยิ่งคิดยิ่งกุ้มยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่มีความลังเลใจต้องเลือกอะไรบางอย่างจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาดีรวมทั้งการหมุนเงินคุณอาจจะคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่ามันได้ไหมมันได้ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทนะครับผมต้องให้ระวังนิดหนึ่งนะครับผมการแข่งขันการฟาดฟันแต่เรื่องการทำงานของคุณในสัปดาห์นี้คุณทำอะไรคุณทำไปเลยนะครับคุณจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมยอมรับมากลงทุนแล้วจะได้กำไรนะครับผมลงทุนน้อยจะได้กำไรหนักหรือได้รับงานที่ตัวเองถนัดทำออกมาได้ค่อนข้างดีและความอุดมสมบูรณ์ความพร้อมความมั่งคั่งหรือการตั้งครรภ์การมีลูกหรือเรื่องของคำว่าครอบครัวก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันอังคารนะ